สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TomTR นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการต่อวงจร สำหรับการสลับการทำงานปั๊ม สอง ตัวโดยใช้ Latching Relay นะครับ ก็คือ OMRON G สี่ Q สอง หนึ่ง สอง S ตัวนี้นะครับ ที่ทำเป็นซีรีส์มา ติดต่อกันมา สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการสลับการทำงานปั๊ม สอง ตัว นะครับ ที่เอามาเป็นตัวอย่าง สองตัวสองรูปนี้นะครับ ก็คือ รีเลย์สลับการทำงานตัดต่อปั๊มจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็สลับการทำงานปั๊ม สอง ตัวนะครับ ก็จะทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลักการในการต่ออย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะกำหนด main ก่อน main ให้เห็นชัดๆนะครับ main ไฟนะครับ neutral และไลน์นะครับ อยู่ทางนี้ แล้วก็เดินสายไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลาก สายที่จำเป็นนะครับ neutral ก็เข้าไปสั่งคอยขาที่เจ็ดนะครับ ทั้งคู่เลย ในส่วนของรีเลย์นะครับ ก็จะตั้งชื่อเป็น แอล อาร์ หนึ่ง แอล อาร์ สอง นะครับ แอล อาร์ หนึ่ง Latching Relay หนึ่ง ก็คือ ตัวที่สั่งงานจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ Latching Relay สอง ก็คือสลับการทำงานปั๊ม สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัว แอล อาร์ สอง เป็นหลักนะครับ ส่วน แอล อาร์ หนึ่ง ก็จะมาเปรียบมาเทียบในเรื่องของคำสั่งที่ออกมาจาก ตัว Relay นะครับ ตัว Latching Relay คำสั่งที่ออกมาจาก Latching Relay ก็คือขาที่สามนะครับ จะออกมา เราจะนำไฟที่ออกมาจากขาที่สามนะครับของ แอล อาร์ หนึ่ง มาเข้าที่ ขาที่สองของ แอล อาร์ สอง นะครับ Latching Relay สอง เพื่อเป็นคำสั่งตัดต่อการทำงานนะครับ ในขณะที่เราตัดต่อการทำงานนะครับ เราก็จะต้องมีไฟมาเลี้ยงที่ขาที่หนึ่งและขาที่แปดด้วย เพื่อจะให้ สามารถออกออกเอาพุตไปสั่ง Magnetic Pump ได้นะครับ โดยผมจะกำหนดให้เป็นขาที่ สามนะครับ เป็นปั๊มตัวที่หนึ่ง ขาที่ ขาที่ห้าคือ ปั๊มตัวที่สองนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ไฟจาก รีเลย์ แอล อาร์ หนึ่ง นะครับ ขาที่สาม มาร่วมพ่วงกับ ขาที่หนึ่งด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อพ่วงกับขาที่แปดเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ได้คำสั่งไฟมาสั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟ มันจะมี จังหวะที่ จังหวะที่ขารีเลย์นะครับ สลับกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็บางจังหวะก็จะวนลูปกลับมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า จังหวะที่มีการ มีการแตะของคำสั่ง หน้าสัมผัสนะครับมายัง ขาที่สามหรือว่าขาที่ห้าก็ตามนะครับ ไฟนะครับก็จะวิ่งเข้ามา ที่ขาที่สามเลยพร้อมกับคำสั่ง สัมผัสหน้าสัมผัสรีเลย์นะครับ ก็คือเมื่อยังไม่ทันจะ เมื่อหน้าสัมผัสยังไม่ทันจะได้จากนะครับ ก็มีไฟไฟจาก control มาเสี้ยววินาทีนะครับเพียงเสี้ยววินาที แต่มันก็อาจจะทำความเสียหายได้ดังนั้น เราต้องมี timer relay เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เอามาเสริมเพื่อ ให้ ลดการทำงานนะครับไม่ให้ เกิดการ spark หรือว่าปั๊มกระชากแล้วก็ตัดการทำงานนะครับ มาคั่นนะครับ ต้องคั่นขาที่หนึ่งและขาที่แปดนะครับ แล้วก็ลบไปนะครับเส้นทางการเดิน timer นะครับก็อธิบายอีกรอบนะครับไฟ เมื่อไฟจากขาที่สามมาสั่งนะครับ จะติด timer ไม่ไปขาที่หนึ่งขาที่แปดทันทีจะสั่งขาที่สองก่อนนะครับ ให้เขาได้ มีจังหวะที่ไม่ให้ไฟนะครับไปสั่ง ปั๊มโดย ไปกระชากนะครับไปกระชากปั๊ม นะครับดังนั้นเราก็จะตั้งไว้สักหนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับ สำหรับ timer relay ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ latching กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูการต่อวงจรกันนะครับ สำหรับการสาธิตครั้งนี้นะครับก็จะมาให้ดูเป็นสามซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับ อันแรกก็คือของ latching relay ตัวที่หนึ่งนะครับ แอล อาร์ หนึ่ง แล้วก็ซ็อกเก็ตตัวที่สองก็คือของ timer relay นะครับส่วนตัวนี้ตัวที่สามนะครับก็คือของ latching relay ตัวที่สองนะครับ แอล อาร์ สอง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อสายกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอา แบบไปไว้ข้างๆเริ่มต้นนะครับผมต้องการไฟที่จะวิ่งมาจากขาที่สามนะครับมาเข้าขาที่สองแล้วก็ timer นะครับ ผมก็จะนำ main ไฟสำหรับ test เข้ามาต่อ โดยที่ไม่ได้ใส่หางปลานะครับ เพื่อเป็นการสมมุติ และอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาเป็นการ ต่อเข้าที่รีเลย์ตัวที่สองนะครับ latching relay ตัวที่สอง แล้วก็ต่อเข้ากันไป ขาที่สองของรีเลย์ตัวที่สองนะครับ และอีกเส้นหนึ่งนะครับผมต้องการให้เข้าขาที่สิบสามนะครับจาก main คำสั่งขาที่สามของ latching relay ตัวที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเห็นว่าผมสาธิตสามเส้นนะครับ จำเป็นต้องใช้สามเส้น ในการสาธิตนะครับ แค่จะให้เห็นว่าฟังก์ชันทำงานยังไงนะครับ สองเส้นโอเคเรียบร้อยนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็คือเส้นสมมุติเป็นคำสั่งนะครับ ไม่เกี่ยวข้องเป็นแค่การสมมุตินะครับ ต่อมานะครับ ผมต้องการ ออกจาก timer นะครับ แล้วก็ไปเข้าขาที่หนึ่งและแปด ถ้าออกจาก timer นะครับ ผมจะให้เป็น คู่เก้าและห้านะครับ แล้วก็มาเข้าขาที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ต่อพ่วงมาที่ขาที่แปดนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้น คำสั่งที่มาจาก main นะครับ ผม main ผมจึง จะเอาออกมาจากเส้นนี้นะครับ ที่ออกมาจากขาที่สอง แล้วก็วนกลับมาเข้าขาที่เก้าของ timer relay นะครับ และต่อมานะครับ เหลืออะไร เราเหลือ นิวตันนะครับ พ่วงนิวตันสำหรับ timer relay นะครับ และ latching relay ผมก็จะต่อเข้าที่ขาที่เจ็ดนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือหลอดไฟ สำหรับสีเหลืองก็คือ ตัวแทนของปั๊มตัวที่หนึ่ง สีขาว คือตัวแทนของปั๊มตัวที่สองนะครับ ขาที่สามและขาที่ห้านะครับ ขาที่สามก็คือปั๊มตัวที่หนึ่ง ขาที่ห้าก็คือปั๊มตัวที่สองนะครับ และนิวตันนะครับก็ต่อพ่วงเข้าที่ขา latching relay ขาที่เจ็ดเลยนะครับ สำหรับนิวตันของหลอดไฟผมก็พ่วงเข้าด้วยกันด้วยวาโก้แล้วนะครับ ก็จะได้ประหยัดพื้นที่ ในการสาธิต หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการ wiring นะครับ แล้วเราก็มาใส่อุปกรณ์ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับ หลอดสีขาวก็คือปั๊มตัวที่สองนะครับ หลอดสีเหลืองคือปั๊มตัวที่หนึ่ง เราจะมาดูการทำงานนะครับ ผมจะใช้การตัดเบรกเกอร์และต่อเบรกเกอร์นะครับ เป็นเสมือนการสมมติว่า ปั๊มตัดต่อจากลูกลอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ เปิดปั๊มนะครับ ตัวที่หนึ่งทำงาน ลูกลอยตัด ลูกลอยต่อ นะครับ ก็จะมี การเว้นวรรคสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมจะปรับสัก ประมาณ หนึ่งวินาทีนะครับ มาดูความต่างในการทำงานนะครับ โอเค นะครับ เราตั้ง timer ให้พอประมาณให้รู้ว่า ให้มั่นใจว่าหน้าสัมผัสไม่มีการกระชากนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสจากกันก่อน จึงค่อยสั่งงานปั๊มนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test กัน โดยที่ไม่ผ่าน timer นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาเส้นนี้นะครับ มาต่อเข้าที่ขาที่หนึ่งและแปดนะครับ ของ Latching Relay ก็คือเส้นนี้นะครับ เข้าขาที่หนึ่งและแปด ผมก็จะเอามาต่อเข้าที่ขั้วเดียวกันของรีเลย์ไปเลยนะครับ เพื่อความง่าย ในการสาธิตนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา test กันใหม่ ดังนั้นเราจึงต้องมี Timer Relay เข้ามาเป็นตัวคั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ Latching Relay นะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ Timer ตัวนี้ก็ ตกไปที่ หกร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเมื่อนำมารวมกันนี้นะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นเราก็มีตัวเลือกหนึ่งก็คือใช้รีเลย์ในการต่อใช้งานนะครับ คอสราคาก็จะลดลงมาไม่เกิน หกร้อย บาทนะครับ โดยใช้รีเลย์ แบบนี้นะครับในการต่อ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในการต่อ โดยใช้รีเลย์ธรรมดาธรรมดานี้นะครับ ในการสลับการทำงานปั๊มสองตัวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด แชร์ไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ